สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยาม สวยๆเนาะใกล้สิเพนแหละพี่น้องเอ้ย เอาลูกไส้คือเก่าเอาไก่น้อย รับแหละพี่น้องเอามานอนรับแหละ เมื่อเช้านี่ขึ้นไปเล่นอยู่ร้านสีเขียว เอาลงมานอนวังหันนี่ ก่อนอื่นเบิดกะขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่คอยติดตามรับชม ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ หนากับเขาผาพอ มันอยากเป็นอะไรกะสร้างมันดอกพี่น้องเอ้ย เจ้าของก็รู้สึกว่าจ่อยลงจ่อยลง เหลืองพร้อมพี่น้อง เหลืองแล้วก็จ่อยลง อันนี้สิมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ อย่าด่ามาเด้อเนาะสิมาเว้าให้ฟัง คู่มืออันนี้พี่น้อง อาการแบบ จักสิเอิ้นว่าอาการกำเริบหรือสิเอิ้นว่าอาการหยัง แต่ว่าเจ็บหลังออกฮ้อนมานี่ สี่หามื้อแหละพี่น้องนอนบ่ได้ ขางครัว เจ็บเบิดฝ่ายเลย ขางครัวนี่เจ็บเบิดฝ่ายเลยนี่เจ็บลงหอดพี่ แต่บ่ทันได้ไปหาหมอดอกพี่น้อง ว่าถาเบาไข้เห็นงานแล้ว จังสิไปวะ ให้เบาไข้พาไปเบาไข้เพิ่นก็ยังเฮ็ดงาน ยามกลางเว้นแนวนี้น่ะสิพอทนอยู่ อากาศมันร้อน ยามกลางเว้นแนวนี้อากาศมันร้อนสิพออยู่ แต่ตกกลางคืนมาพี่น้อง ตกกลางคืนมาอากาศมันเย็น มันแห้งก็สิเจ็บ แล้วก็ออกร้อน เจ็บเข่งพี่น้องปวดนั่นแหละเนาะปวดแล้วก็มันก็เข่งไปเบิดแล้วมันก็ออกร้อนพายเบื้องครัวนี่พี่น้องพายเบื้องครัวนี่ เบิดพายเลย พายเบื้องครัวนี่เบิดพายเลยเจ็บออกร้อนเฮาก็บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าสาเหตุน่ะมันเป็นนอนญ้อนหยัง มันก็บ่ได้เจ็บมานี่ดนแหละเนาะ ดนแหละได้พี่น้อง ที่เฮาอยู่มานี่เนาะตั้งแต่เฮาไปรักษานำ นำหมอที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วนะเนาะเฮาไปเป่านะ เฮาไปเป่านะพี่น้อง เฮาก็รู้สึกว่าเฮาจ่อยลงเพราะว่าเพราะว่าเฮาเจ็บเฮาออกร้อนแล้วเฮาก็กินข้าวกินน้ำได้บ่ปกติหั้นเด้พี่น้อง เวลามันเจ็บแล้วมันก็เฮ็ดให้บ่อยากกินหยังเนาะ เจ็บออกห่อนภายขางครัวพี่น้องขางครัวนี่เจ็บออกห่อน ถ้ามันเจ็บแห้งๆมันกระจ่องใส่กันเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจะขางครัวขางซ้ายกะก่อนอื่นเบิดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆถูกกำลังใจเนาะ เอามาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องอันนี้อย่าดราม่า บ่อยากให้ดราม่าเนาะ เว้าผู้เดียวนี่คือแบบ ถ้าว่านักบ่อาการ หนักพี่น้อง เจ็บแบบทรมานสุดๆเลย ถามว่ากินพิษบ่บ่พี่น้องบ่ได้กินหยังผิดเลย กลางเว้นแนวนี่นี่เจ็บออกฮ้อนอยู่แต่ว่าพออยู่ ตกกลางคืนมาอากาศมันเย็น อากาศเย็นแห้งนัก อาการปวดอาการออกฮ้อนพี่น้อง นอนก็บ่ได้ นอนเมีบ นอนเมีบแล้วก็เหยียดลงแบบเฮ็ดโตเรียบๆมันเด้พี่น้อง แล้วก็ใส่เบาไข่บีบให้ โคม่าไปเลยพี่น้องหลังนี่หลังนี่ใส่งานบ่ได้เลยเป็นอาการโคม่าเลยสวง ยกนักก็บ่ได้ ภาษาอุ้มลูกนี่นะพี่น้องอุ้มลูกซื่อๆนี่ก็ยังแบบลอยเนาะ ลอย โอ้ยมาหน่อยก็ห้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย อีมีได้ลูก และก็สิมีคำถามเพิ่นถามกันเข้ามาเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากฮู้ว่าน้องแคทบ่ได้ไปทำงานแล้วบ่เนาะ ของเฮาว่าเฮาสิไปเก็บมันเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยถามเข้ามาว่าบ่ได้ไปทำงานแล้วบ่ เพิ่นบ่ทันได้ขุดพี่น้องมันน่ะหม้องเฮาสิไปน่ะโทรไปแล้วว่า บ่ทันได้กล มันยังเก็บหมักพริกอยู่เพิ่นยังเก็บหมักพริก ผ่าคายในมันอยู่พี่น้อง มันน่ะนะสิกลละหลาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้กลเนาะ ถามว่า สิได้ไปบ่อันนี้ก็ ยังเป็นปัญหาอยู่พี่น้องเป็นปัญหาแนวใดเนาะกะ น้องไก่น้อย กะบางมื้อพ่อก็เมื่อนอนอยู่นะห้อยปัง พ่อเบาไข่เพิ่นโซ่พี่น้อง พ่อเบาไข่กับโซ่ เมียก็มา ปวดหลังบัดนี้แล่นหน้าแล่นหลังยังกลางเว้นประเทศงาน ยังกลางคืนผัดเผาคนโซ่ แต่ถามว่ายังอยากไปอยู่บ่ทำงานยังอยากไปพี่น้องแต่ปัญหาว่ามันสิได้ไปบ่เนาะ เพราะว่าบางมื้อบ่าวไข่เพิ่นก็เมือนอนนำพ่อเพิ่น แต่ว่าเมื่อคืนนี้เราเจ็บหลังแรงบ่ได้เมือเนาะ นั่งดนก็บ่ได้เด้พี่น้องเรามีแต่นอน เรานั่งดนบ่ได้นั่งแล้วมันมันมันเสียบหั้นเดะ มันเสียบกลางหลัง เสียบแบบร้อนๆคือไฟเผานี่แหละพี่น้อง เราก็บ่รู้ว่ามันเป็นโรคหยังกันแน่เนาะ แต่ว่า เราบ่ได้เป็นแบบนี้มา อยากพอสองปีแล้วได้พี่น้อง บ่ได้เจ็บแบบแรงๆแนวนี้นะ แต่กี้ก็เคยเป็น แต่ตอนยังเป็นสาวแล้วก็ตอนเอาผัวใหม่ๆนะเคยเป็น เคยเป็นแล้วก็ไปรักษาแล้วก็ดีขึ้นมาห่างมาเนาะบัดนี้หมอที่เพิ่นเคยรักษาให้นะเพิ่นก็ตายแหละ พี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ ได้ว่าสิไป สิไปหาหมอว่ะ สิไปกวดเบิ่ง ไปกวดเบิ่งเลือดเบิ่งลมนำนี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเบิ่งเจ้าของก็ มันเป็นแนวใดพี่น้อง เลือดเบิดบ่คิดในใจเนาะ หรือว่ามันเป็นแนวใดว่าสิไปกวดเบิ่งก็รอบ่าวไข่เฮ็ดงานแล้วซะก่อน จั่งสิไปว่ะ ยามกลางเว็นแนวนี้มันก็มันอากาศร้อนมันก็พออยู่อยู่พี่น้อง แต่ว่ายามกลางคืนเนาะหนักๆก็คือยามกลางคืนน่ะอากาศมันเย็น มันสิปวดแรงออกร้อนแรง และก็สิเฮ็ดให้นอนหงายบ่ได้มันเข่งหลัง นอนหงายบ่ได้ถ้านอนตะแคงก็คือนอนนอนแคงเบื้องเดียวเบื้องนี้คือนอนบ่ได้เลยเบื้องขวาที่มันเจ็บ นอนแคงข้างเดียวแล้วก็คือนอนหมบ นอนคว่ำหน้าลงเด้พี่น้องเฮ็ดโตเฮ็ดโตเรียบๆ อาการโคม่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะแม่นสาด ทรมานคักก็ขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจขอบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะ ที่คอยติดตามคอยรับชมคลิปน้องแคทตลอดมาเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเผื่อมีรายได้เนาะ คุมื้อนี่ก็บ่ค่อยได้ไปไสพี่น้องอยู่กับลูก เอาลูก แต่ว่าแขนเบื้องเบื้องขวานี่เบื้องที่มันเจ็บนี่ถ้ายกหนักหลายก็บ่ได้พี่น้อง มันเคืองหลัง ถ้ายกหลากหลายก็เครื่องหลังป๊าบโลด พยายามบ่ได้ยกหยังคุมื้อนี้ อุ้มแต่ลูก อุ้มแต่ลูกอะ ว่าเพื่อนสิ่งของก็ยกอยู่แต่ก็บ่ถึงกับว่าหนักแฮงหั้นเด้เนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย จักแม่นเป็นโรคหยังกันแน่ มื้อน่ะก็ไปซักยา ไปซักยาคลายเส้นว่าเป็นเส้น ไปซักยาคลายเส้นมา มันก็บ่ได้บรรเทาหยังเลยพี่น้อง ความปวดความออกร้อนนะมันก็คือเก่า วุ่นๆคือเก่า มันบ่ดีขึ้นเลย เนาะ ก็คือที่เฮาเว้าแหละเนาะพี่น้อง ว่าเพื่อนว่าไปทำงาน เพิ่นก็บ่ทันได้กลมันก็ได้ บ่อน บ่อนเจ้านายที่สิเฮา บ่อนเจ้านาย เฮา บ่อนเฮาสิไปกลมันน่ะ เพิ่นบ่ทันได้กล เนาะ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ในใจก็อยากไปอยู่หั่นแหละ ทำงานกันเนาะ หาเงินซอยกัน ซื้อนมให้ลูกนี่แหละ แล้วก็ใส่จ่ายในครอบครัว ถ้าหลังมันสูไว ก็สิไปพี่เนาะ พังไปเนาะ แต่รู้สึกว่าเจ้าของก็หยอดลง เพราะว่าอาการเจ็บมันเห็นให้กินเขาบ่ได้สะดวกพี่เนาะ แบบ มันเจ็บมากเลยก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่อยากดอก พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เด้อ